สวัสดีครับเมืองไทย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไฟต์นี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งไฟต์แตกหักเลยเจอนักชกไทยด้วยกัน
ครับผม ครับผม
ยังไงบ้างไฟต์นี้ความฟิตซ้อมเตรียมตัวฟิตซ้อม
ก็ฟิตซ้อมก็เต็มที่ครับ ซ้อมมา ประมาณซ้อมมาเต็มที่เลยก็เดือนเป็นเดือนแล้วครับผม
เป็นเดือนนะ
ครับผม
ไม่เคยใช้บริการกัน กับนักรบนี่เคยต่อยกันยัง
ยังครับ
135 ปอนด์มีปัญหาเลยไหม
ก็ไม่มีปัญหาครับผม
รูปเกมมันเวทีวางแผนว่ายังไงเกมวันที่5นี้
ก็เราก็ตามสไตล์เราอยู่แล้วครับ ก็เดินเดินเบียดเดินชนอยู่แล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวไปแก้เกมบนเวทีอีกทีหนึ่งครับผม
หลายคนมองว่าคู่นี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ไม่มีโอกาสครบยกแน่นอน เรามองว่าครบยกไหมน้อง
ก็ถ้ามีอะไรถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ ถ้าผิดพลาดก็มีนับมีน็อกได้ครับแต่ทั้งคู่ครับผม ครับ
ใครโดนก่อนนะ
ใช่ครับ
นวมเล็กด้วยกัน
ครับ
แพ้นาบินมาด้วยกันทั้งคู่
ครับ
มองว่านักรบนี่มีจุดแข็งอะไรบ้างน้อง
มองว่านักรบ มีความไวครับผมก็มีน่าจะมีความไวกว่าเราอยู่ แล้วก็ เขาก็เดินเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะสนุกครับผมในเกมการชกครับ
แล้วบอกได้ไหมจุดอ่อนของเขาพอมีไหมพอเห็นไหม
ก็น่าผมคิดว่ากระดูกมวยเราน่าดีกว่าครับผมแล้วแต่ว่า บนเวทีอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับพี่ครับ
การผ่านมวยเราอะนะดูดีกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้ให้ประเมินตัวเอง 100% ให้กี่เปอร์เซ็นต์น้อง
ก็ ไม่ต่ำกว่า90แล้วครับผมเพราะว่าซ้อมอยู่ตลอดครับ
ใช่ครับเรื่องของน้ำหนักเราที่ แรกๆเนี่ยก็ต่อยแบนตัมเวท145 คราวนี้ขยับลงมา135เนี่ยคุมเยอะไหมครับน้ำหนักนี้
ครับ ก็ไม่เท่าไหร่ครับ เพราะว่าเรายิ่งซ้อมเหมือนตัวเรามันกระชับลงมาเรื่อยครับผมครับ
เราคิดว่าพิกัดเนี้ยจะยังคงเป็นพิกัดที่ต่อยต่อเนื่องไปไหมครับหรือว่าทำมาต่อยเฉพาะไฟต์นี้
ก็คิดว่าน่าจะได้หลายไฟต์อยู่ครับผมครับ
และในส่วนตัวรูปเกมอย่างที่บอกไปว่ามันอาจจะเอามาดูเดือดอย่างไฟต์ล่าสุดที่เห็นนักรบต่อยครับผมเราคิดว่าอาวุธไหนที่เป็นอาวุธที่น่ากลัวมากที่สุดของ
ครับ ก็ พอมีความไวแล้วก็มีหมัดบ้างครับผมครับ
หลังจบไฟต์นี้อะครับมีอยากแก้มือกับใครเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ไม่ได้โฟกัสว่าจะแก้มือใครเป็นพิเศษครับผมก็เจอได้หมดนะครับพี่ครับ
ต้องบอกว่าไฟต์นี้กดดันไหมน้องเป็นไฟต์ที่ต้องแจ้งเกิดเลย
ก็มีความกดดันอยู่ครับ มีความกดดันอยู่ เพราะว่าในกระแสก็ มองไปหลายทางหลายแง่ครับผม ครับ
มองไปในแนวไหนบ้าง
ก็ บางคนก็บอกว่านักรบมาสดมาดีครับมาแรง ส่วนเราก็ บางคนก็มองเรามีความอึดแล้วก็มีใจก็สู้กว่าอะไรเงี้ยครับผมกระแสในกระแสครับ
พูดถึงกระแสพอมีมาแบบนี้นี่มันบั่นทอนจิตใจในการฟิตซ้อมหรือว่าในการต่อยเราในไฟต์ต่อไป
ไม่ครับด้วยประสบการณ์ที่เราสู้มาเยอะแล้วในชีวิตนะครับผมก็ไม่มีผลกระทบเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวสุดท้ายนี่ครับอยากจะให้ฝากถึงแฟนๆที่จะช่วยเชียร์ในวันศุกร์เชิญครับ
ครับผมก็ ครับก็ฝากแฟนๆ FC นะครับผมแฟนมวยช่วยเชียร์เป็นกำลังใจนะครับผมจะชกให้สนุกแล้วก็ พยายามจะเอาโบนัสให้ได้ครับ
ครับผม
ได้เลยครับ ฟังได้เลย ประมาณนาที ครับผม
ได้ที่ของมัน30 วิ
อ๋อ ขอเลข30 วิ
โอเคได้แล้ว
ครับผม